ในวันที่พระเยซูคริสต์ ทรงเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ทรงรู้ถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าที่จะเกิดขึ้น แต่พระองค์ก็ยังคงเสด็จเข้ามาด้วยความตั้งพระทัย เพื่อทำให้แผนการทรงไถ่นั้นสำเร็จเพื่อเราทั้งหลาย แม้ฝูงชนในวันนั้นแสดงความยินดีต้อนรับพระองค์ในฐานะกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล โดยคาดหวังกษัตริย์บนโลก ที่จะมาปลดปล่อยพวกเขาจากโรมัน แต่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นยิ่งกว่านั้น พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ ทรงเป็นเจ้านายเหนือเจ้านายทั้งหลาย เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เป็นพระเจ้าจอมโยธา ผู้เข้มแข็งและทรงอานุภาพ ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงสง่าราศี ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริ และด้วยเหตุนี้ เราทั้งหลายจึงขอยกย่องพระนามของพระองค์ พร้อมกับฝูงชนเหล่านั้น สรรเสริญแด่พระองค์ ขอนมัสการพระองค์
เรา ขอนมัสการพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าจอมราชา พระทัพบนบัลลังก์โสภา ทรงนามว่าพระ เยซู ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือพ ญา มาร ครอบครองสวรรค์และโลกา ไม่มีสิ่งใดเป็นไป ไม่ได้
สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งว่าเราขอยกย่องพระนามพระองค์
เรา จะยกย่องสรรเสริญชูมือนมัสการพระนามผู้ทรงเป็นจอมราชาเปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มีทรงนามเยซู เรา ขอนมัสการพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าจอมราชา พระทัพบนบัลลัง โสภาทรงนามว่าพระ เยซู ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือพญามารครอบครองสวรรค์และโลกา ไม่มีสิ่งใดเป็นไป ไม่ได้สำหรับองค์ทรงนามเยซู เรา จะยกย่องสรรเสริญชูมือนมัสการพระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา เปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มี
เราจะยกย่องพระนามของพระองค์ด้วยกัน
ทรงนาม เยซู เรา จะยกย่องสรรเสริญชูมือนมัสการพระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา เปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้
สุดท้ายด้วยกันค่ะเราขอยกพระนามพระองค์สุดใจของเรา
เรา จะยกย่องสรรเสริญชูมือนมัสการพระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา เปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มีทรงนาม
เปล่งเสียงคำสดุดีของเรา
เปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มีทรงนาม เยซู
พระองค์ผู้ทรงพระนามพระเยซู ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นจอมราชาแห่งบัลลังก์ใจของเราทั้งหลาย ในเช้าวันนี้เราขอเข้ามาเพื่อยกย่องสรรเสริญพระองค์ โฮซันนาขอพระองค์ผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระมหากษัตริย์แห่งอิสราเอลทรงพระเจริญยืนขึ้นด้วยกันค่ะให้เราร้องโฮซันนาแด่พระเจ้าสูงสุดของเราสรรเสริญถึงการช่วยกู้สรรเสริญถึงการช่วยให้รอดของพระองค์พระองค์ทรงเสด็จมาจอมราชาของเราทั้งหลายโฮซันนา
โฮซันนาโฮซันนาโฮซันนาแด่องค์จอมราชา โฮซัน นาโฮซันนาโฮซันนาแด่องค์จอมราชา ยกย่องพระนามพระผู้เป็นเจ้า ใจเราล้นด้วยคำสรรเสริญโฮซันนาแด่องค์จอมราชา
ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ด้วยกัน
ถวายเกียรติถวายเกียรติถวายเกียรติแด่องค์จอมราชา
ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์
ถวายเกียรติถวายเกียรติแด่องค์จอมราชา ยกย่องพระนามพระผู้เป็นเจ้า ใจเราล้นด้วยคำสรรเสริญ
ร้องโฮซันนาอีกครั้งด้วยกันค่ะโฮซันนา
โฮซันนาโฮซันนาโฮซันนาแด่องค์จอมราชา โฮซันนาโฮซันนาโฮซันนาแด่องค์จอมราชา ยกย่องพระนามพระผู้เป็นเจ้า ใจเราล้นด้วยคำสรรเสริญโฮซันนาแด่องค์จอม
ถวายพระเกียรติ
ถวายเกียรติถวายเกียรติถวายเกียรติแด่องค์จอมราชา
ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ฮาเลลูยา
ถวายเกียรติถวายเกียรติแด่องค์จอมราชา
ยกย่องพระองค์ด้วยกัน
ยกย่องพระนามพระผู้เป็นเจ้า ใจเราล้นด้วยคำสรรเสริญ
สุดท้ายด้วยกันค่ะยกย่องพระนาม
ยกย่องพระนามพระผู้เป็นเจ้า ใจเราล้นด้วยคำสรรเสริญโฮซันนาแด่องค์จอม
พระเจ้าทรงสง่างาม
พระเจ้าทรงสง่างามผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ
โฮซันนาฮาเลลูยา
พระเจ้าทรงสง่างามผู้ทรง
โฮซันนาด้วยกัน
โฮซันนาเราเป็นศิลาเราเป็นศิลาเป็นความรอดของข้าโฮซันนาเราเป็นศิลาเราเป็นศิลาเป็นความรอดของ
ทำด้วยกันค่ะพระเจ้าทรงสง่างาม
พระเจ้าทรงสง่างามผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ พระเจ้าทรงสง่างามผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ โฮซันนาเราเป็นศิลาเราเป็นศิลาเป็นความรักของข้าโฮซันนาเราเป็นศิลาเรา
สุภาพสตรีค่ะโฮซันนา
โฮซันนาเราเป็นศิลาเราเป็นศิลาเป็นความรัก
สุภาพบุรุษค่ะ
โฮซันนาเราเป็นศิ เราเป็นศิลาเป็นความรอดขอ
พร้อมกันค่ะโฮซันนา
ง
โฮซันนาพระองค์เป็นศิลาพระองค์เป็นศิลาเป็นความรอดของข้าโฮซันนาพระองค์เป็นศิลาพระองค์เป็นศิลาเป็นความรอดของข้า ร้องโฮซันนาพร้อมกันค่ะโฮซันนาโฮซันนา ฮาเลลูยาโฮซันนาแด่จอมราชาของเราทั้งหลายฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เชิญพี่น้องนั่งลงนะคะ แต่เรายังอยากให้เราระลึกถึง พระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มในวันนั้น พระองค์ทรงลาเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม พระองค์มิได้ทรงม้าที่สง่างามดังเช่นกษัตริย์โดยทั่วไป พระองค์เสด็จมาด้วยพระทัยอ่อนสุภาพ พระองค์มิได้มาเพื่อทำสงคราม แต่เพื่อนำสันติสุข และนำการคืนดีระหว่างพระเจ้ากับเราทั้งหลาย และนำชีวิตที่ครบบริบูรณ์มายังเรา ข้าแต่องค์พระมหากษัตริย์แห่งพระเจ้าประชาชนทั้งปวง ทรงเป็นพระมหากษัตริย์เนืองนิด มีผู้ใดบ้างที่จะไม่ยำเกรงพระองค์ และไม่ถวายพระเกียรติแด่พระนามของพระองค์ ประชาชาติทั้งปวงจะมานมัสการพระองค์ เพราะพระเมษโปดกจะทรงมีชัยชนะ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นจอมเจ้านาย และจอมกษัตริย์ ขอให้พระมหากษัตริย์ผู้ที่เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญ และทรงสง่าราศีในที่สูงสุด จงสรรเสริญถวายแด่พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของเรา เพราะพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์อยู่เป็นนิจนิรันดร์ นั้นตราบชั่วลมหายใจของเรา เราจึงขอสรรเสริญพระองค์ ร้องบทเพลง บอกกับพระองค์ว่าเรารักพระองค์ เพราะแผนการทั้งสิ้นของพระองค์ คือความรัก ตราบชั่วลมหายใจ ตราบชั่วลมหายใจ ข้าปรารถนาจะบอกว่ารักพระองค์ ทุกสิ่งอาจเปลี่ยนไป หรือโลกนี้อาจสูญหายคงรักพระองค์ ทุกบทเพลงถวาย
ทุกคำอธิษฐานเราขอมอบถวายเป็นบัลลังก์เพื่อ
ตราบชั่วลมหายใจ เราจะบอกรักพระองค์ด้วยกัน
ตราบชั่วลมหายใจ ข้าปรารถนาจะบอกว่ารักพระ
เพราะพระองค์ทรงรักเราทั้งหลายก่อน แผนการแห่งการทรงไถ่ของพระองค์
ทุกสิ่งอาจ
ล้วนเป็นความรักของพระองค์ทั้งสิ้น
โลกนี้อาจสูญหายคงรักพระองค์ ทุกบทเพลงถวาย ทุกคำอธิษฐานเราขอมอบถวาย เป็นบัลลังก์เพื่อ พระองค์ พระเยซู ยกพระองค์เหนือคำสรรเสริญ เพื่อทุกดวงตาจะยนพระพักตร์ประจักษ์ฤทธา ชื่นชมในพระคุณของพระองค์ ชาติชายเหนือ ปวงดาราแห่งสวรรค์ ถวายคำโมทนาพระองค์ เป็นบัลลังก์แห่งคำสรรเสริญ
ครั้งด้วยกันค่ะตราบชั่วลมหายใจของเรา
ตราบชั่วลมหายใจ ข้าปรารถนาจะบอกว่ารักพระองค์ ทุกสิ่งอาจเปลี่ยนไป หรือโลกนี้อาจสูญหายคงรักพระองค์ ทุก
ทุกคำสรรเสริญ ทุกคำวิงวอนทุกคำอธิษฐาน เราขอมอบถวายแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียว
เราขอมอบถวาย เป็นบัลลังก์เพื่อ พระองค์ พร เยซู ยกพระองค์เหนือคำสรรเสริญ เพื่อทุกดวงตาจะยนพระพักตร์พระเจ้าคริสต์ ชื่นชมในพระคุณของพระองค์ ชาชายเหนือ พวกดาราแห่งสวรรค์ ถวายคำโมทนาพระองค์ เป็นบัลลังก์แห่งคำสรรเสริญ
พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า ลงจากฟ้าสวรรค์สู่โลกา เพื่อเป็นหนทางเพื่อสำแดงหนทางแก่เราทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชน เป็นพระมหากษัตริย์เนืองนิตย์ พระองค์ประทับเหนือคำสรรเสริญ พระองค์ทรงช่วยกู้พระองค์ทรงช่วยเขาให้รอด พระองค์ประทับบนบัลลังก์เป็นนิจ พระนามของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ ทรงเป็นจอมราชาบนบัลลังก์แห่งคำสรรเสริญ ทุกบทเพลงของเรา ขอมอบถวายแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวยืนขึ้นสรรเสริญพระองค์ด้วยกันค่ะสุดใจของเราพระเยซูเราขอยกย่องพระองค์
พระเยซู ยกพระองค์เหนือคำสรรเสริญ เพื่อทุกดวงตาจะยนพระพักตร์พระเจ้าคริสต์ ชื่นชมในพระคุณของพระองค์ ชาชายเหนือ พวกดาราแห่งสวรรค์ ถวายคำโมทนาพระองค์เป็นบัลลังก์แห่งคำสรรเสริ
เป็นบัลลังก์แห่งคำสรรเสริญ
ญ เป็นบัลลังก์แห่งคำสรรเสริญ เป็นบัลลังก์แห่งคำสรรเสริญ
ข้าแต่พระเจ้า พระสิริ พระเกียรติคำสดุดี ขอมอบถวายแด่พระองค์พระเมษโปดกผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลาย พระองค์ประทับบนบัลลังก์แห่งคำสรรเสริญตลอดไปเป็นนิจ
พี่น้องที่รักครับ เมื่อเราติดตามพระเยซูคริสต์เรารู้ว่าการติดตามพระองค์นั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยากเกินไป เพราะว่าพระองค์เป็นองค์จอมราชาที่ประทับอยู่ด้วยกับเรา และเมื่อเรายกเสียงของเราสรรเสริญพระเจ้านั้น เราสรรเสริญพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงเป็นอยู่จริง และเมื่อพระองค์เสด็จเข้ามาในกรุงเยรูซาเล็ม เราบอกพระองค์ว่าโฮซันนาหมายถึงพระองค์เจ้าข้าโปรดช่วยเรา เรามั่นใจที่จะพูดแบบนั้น ไม่ใช่เป็นแค่ขอให้ช่วย แต่เพราะเกิดจากความมั่นใจว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุดจริงๆ พระองค์อยู่เหนือคำสรรเสริญ เพราะนับวันที่เราติดตามพระองค์เจ้า เราเห็นอัศจรรย์ที่พระองค์ได้ประทานให้กับเราอยู่เสมอ เราติดตามพระเยซูคริสต์แต่ละวัน เราเห็นการอวยพรของพระเจ้าลงมาท่ามกลางเรา ทำให้เราเองนั้นอยากจะบอกพระเจ้า และจะบอกพระองค์ว่า พระเยซู ยกพระองค์เหนือคำสรรเสริญ เพื่อทุกดวงตาจะยนพระพักตร์พระเจ้าปรีชาชื่นชมในพระคุณของพระองค์ใช่แล้วพระเจ้าเชิดชัยเหนือปวงดาราแห่งสวรรค์ถวายคำโมทนาพระองค์เป็นบัลลังก์แห่งคำสรรเสริญเป็นบัลลังก์แห่งคำสรรเสริญเป็นบัลลังก์แห่งคำสรรเสริญ เอเมน.